เราไปขอถ้วยให้น้องเลยดีกว่าเดี๋ยวเคาะก่อน มีของมาส่งครับ
เอาสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดี
สวัสดีค่ะวันนี้เราอยู่กันกับจารย์ Archz นะคะ วันนี้เราจะไปทำอะไรกันคะ
วันนี้นะครับผมได้รับมอบหมายหน้าที่ไปส่งถ้วยแชมป์ให้กับแชมป์ของ PUBG Thailand Series 2025 เฟสที่ 1 นั่นเองนะครับผมทีมอะไรทีมอะไรบอกคนดูหน่อย
ทีมอะไรอะ
Sharper นะครับผมนะก็เดี๋ยวไปถึงถิ่นเขาเลยนะครับ ไปลุยกันที่แคมป์ของ Sharper กันไปเอาถ้วยไปส่งกัน เรามาถึงที่แคมป์ Sharper ไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวเราเข้าไปส่งมอบถ้วยกันเลยดีกว่านะครับน้องๆน่าจะรออยู่ข้างในกันแล้ว ไปหาแชมเปี้ยนของเรากัน let's go มาเราบุกมาถึงถิ่นกันแล้วนะครับผม มาชาร์จหน้าห้องเลย นี่ Sharper ครับจี เราไปขอถ้วยให้น้องเลยดีกว่าเดี๋ยวเคาะก่อน ปองปองไม่ใช่ มีของมาส่งครับ
เอาสวัสดีครับ สวัสดีครับ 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 เฮ้ย
สอนเป็นไร
ในที่สุด
ยินดีกับแชมเปี้ยนด้วยนะครับผม Sharper Esports
ขอบคุณมากๆเลยครับ ขอบคุณมากๆเลยครับ
โอ้
ยขนลุกสู้เลย
อ๋อให้จับทุกคน
นะเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์
ขอบคุณ
เซอร์ไพรส์ไหมเฮ้ย
ครับ
อันนี้คือ ติดไมค์ตั้งแต่ตื่นนอนเลยเหรอ
ใช่พี่ติดไมค์ตั้งแต่ตื่นนอนไม่มีเตรียมเลย
ได้เป็นไงครับถ้วย
สวยครับพี่เพิ่งเคยเห็นเหมือนกัน ไม่ก็คือเคยเห็นแต่ในรูปแต่ไม่เคยได้มาสัมผัสจริง
ยินดีด้วยนะครับ
ครับ
โอเคมาที่ไหน
ถ้าทำตกแต่งให้ใหม่ได้ไหม เล่น
ไปเอาต่อเฟสสองอะ
เฮ้ย
เอาเยอะๆแล้วซ่าพาลุย
ถือดีๆนะปล่อยตกเลย
ขอกับกางเกงตัวเก่ง
เป็นไง คนละคนกับหลังกล้องตรงนี้
ครับสวยสวย
รีบไปไหนแล้วเขายังไม่ส่งมาสัมภาษณ์เลย
ทันเดอร์ครับทันเดอร์
นี่ครับความภาคภูมิใจของเอิร์ธซ่าวันตะลุย
เฮ้ยเอาให้เหรอ
ใช่ครับเอิร์ธซ่าเอาให้ครับถ้วยนี้
เอิร์ธซ่าเอาให้ นี่เจไดเจได เป็นไงความรู้สึกตอนนี้
ดีครับ
ก็ เป็น ความภาคภูมิใจอย่างหนึ่งครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณน้องๆแล้วก็ทีมงานหลังบ้านทุกๆคนครับที่ ช่วยกันจนมีถ้วยนี้มาประดับที่แคมป์ Sharper Esports ของเราได้ครับ
ยินดีด้วยครับยินดีด้วยครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
มีที่ในใจวางไหม
ตอนแรกในใจผมคิดไว้2ที่ครับก็คือ ที่แรกคือเข้าประตูหน้าแคมป์มาจะวางสง่าไว้เลย กับที่ที่2ครับเราจะวางไว้บนนี้เลยครับ ก็คือนักกีฬาเข้าห้องแคมป์มาเนี่ยเราต้องมองไปที่ตรงนี้ให้ได้มันเหมือนเป็นหิ้งพระอย่างหนึ่งนะหิ้งถ้วยกันหิ้งถ้วยที่แบบว่าเฮ้ย มันคือความภาคภูมิใจของเรานะที่เราสามารถทำมาได้นะครับแล้วก็ ในอนาคตมันจะต้องมีอีกมากกว่าหนึ่งนะครับเราจะต้องไขว่คว้ามันมาให้ได้ให้มากกว่าเดิม
นี้เลยเหรอเอาแบบ
เอาแบบว่าเต็มห้องเลยนี่คือห้องเกียรติประวัติของพวกเรานะครับก็ประมาณนี้ที่ตั้งใจเอาไว้ครับผม
ยินดีด้วย
ขอบคุณมากๆเลยครับขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณครับ
Sharper
เฮ้